เรา เอามดเนี่ยกับหำกันเนี่ยนะเป็นกันเข่าเป็นกันออกเลยกันครับครับครับ อ่าผอ อ่าผอขัดใจไว้อาจจะเริ่มแล้วนะ <laughs> อ่าไผ่มิยากับลงดีเอาหับไปนะครับเอาเอาเอามาดีเลยนะครับ เอาไม้มาเอาไม้เอาไม้มานะ เอาไม้นะมาไม้นะไม้นะไม้นะ เอาละขันต่างผอมาละ หนึ่ง ครับครับ อ่าบะหมี่กลมบะหมี่แบนเป็นฟองน้อยๆนะฮะขันต่างผอนะครับนะเอาละพอทองได้ครับขันต่างละอาจจะเริ่มกันแล้วเนอะ อ่าเริ่มกันละฟังอ่าฟังลีลาการเขากันเรากันลงนะครับ
เอาเนาะ การที่จะทำ กะโลงเนี่ยนะครับก็เป็นภาษากำเมืองภาษาพื้นยองนะครับ เออคือทางผอ.มนัส ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปะตึงของเฮาก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้ ตกแต่ง แต่ที่ผมได้เขียน คำหำไว้นี่ก็ ถ้าบัจับบัถูกอย่างใดก็ขอกราบสุมาอาภัยปอน้อยปอนานอาจารย์ผู้หู้เตาตีอยู่นี่ทุกผู้ทุกคน ถ้าการลงของผมบ่มีเหตุผลหมู่เฮาทุกคนอาภัยเน้อเจ้าอาภัยเน้อเจ้า ยอหัตถาถือ มือถือดอกไม้ สิบนิ้วน้อมไหว้ ไก่เก้าเกษา หางวันตา กับนกกลมเก่าตั้งหลักตานา สามดวงแก้วเจ้า พามพร้อมธาตุเจ้าเจดีย์ศรัทธานบน้อม เกสี จุลามานี ส มิธาตุเจ้า สุขสามประการอันโตข้าเจ้า เจนลามขอ นาวา ที่ข้ามตานา
มาครูบา
ใส่เฮอลงเล่นปาตึก ตามนั้นบอก ได้ สองปี ห้าสี่ควาย ตานสาลาข่าวเจ้ายอ ตานสา
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ปีนะ ในการประชุมหมู่ เจ้าข้าที่เศร้ากันยานี้แหละตรงเดินสิบสองเตรียมพร้อมไว้แล แรมแปดคำนี้พอดี วันอังคาร
ปอด
โล
วัน
นี้ดีหลี
ทดสอบทดสอบ
ลึกงามยำดี การสา
ลา
ข่าว
เจ้าภาพ
ทดสอบทดสอบ
หา เตรียมรักไว้บ้านได้นำมาตานกันพร้อมเป็นการทำบุญ ตานสาลากยอมกะลงตั้งตนสวยงามขอ
ทดสอบทดสอบ
มานับ ผู้
อำนวย
โดยการได้เป็นประธาน
จัดงานแห่งนี้
งานแห่ง
เรา
ครูอาจารย์
หน่วยงานแห่งนี้
ความสามัคคีห้ามพร้อม ทางอาจารย์สามวัดโนบน้อมพระสงฆ์ท่านเจ้าทุกองค์
พระสงฆ์ตั้งวัด นิมนต์หนึ่งตนภายในตำบลห้วยยาเสียวกลางขอเชิญสา มากันทุกบ้านร่วมกันร่วมการกันครับ ในการทำบุญ สร้างสลากพัด ในนามเจ้าภาพศรัทธา
ป่าตึงป่า
หมอกแสนต่อแทนนะ เป็นเจ้าศรัทธา
เตรียมดา
สาม
บานช่วยกันจัดการหลายอันหลายทาง
ใน
การทำตานส ลาดยอมต่างคนสอหา เตรียมดาไว้พร้อม ใจลิงลูตั้งการต่างคนต่างก็สัปปะ ของสารไว้สารสองเตรียมดาไว้ทา อันใดบ่มี หมู่เฮาเจ้าข้า ก็หาเอามาพร้อมพาดข้าวต้มหน่อยก้อนข้าวนมหน่อยตา ห่อต้องแตบแน่นดีงามของกินตาแก้วลำดีเจอจานกินปลาสาคานหลายอันหลายทานตั้งพริกแม่ยา ได้ห่างก็ซื้อมาตานพร้อมพาดสัปปะของกิน ลาพาดมีตั้งห่อเขาเขาปอน หอนหน่อยน้อย ห้อยเลี่ยมหวานก็ซื้อมาตานใส่หันพร้อมเสียง ชมของหวานมาจุมาเก่งเขียวหวานลองกองพัมพม กล้วยสุกขาวมะนาวกิ่งกอมมาคุ้นโคดจมเฟืองไฟ มาลิ้วมากอ หน้าตาใส สุกใน เป้าตานกล้วยอ้อย กินจุอันใหญ่น้อยก็หาใส่หันคบคันต้นดูกัดนัก วันพัดขายของคนไทยคนยองหลายจองหลายบาน กินของสัน มีหันพร้อมเสียงบอดต้องไปเวงไก่ลามเสื้อผ้าอาภรณ์จีวรห่มผ้า เขินนุ่งห่มยองไผ่มานบันพิกาดนัก วันเปิดวันจันทร์ของกินของตาลมีหันพร้อมเสียงกับปิ ปา ปูยาหมากเมฆ ใจคนเฮาชอบซื้อ วันจันทร์เปิ้นเปิดทุกมือบ้านที่พูดลือชุนยอง กาแม่กา ยายขายของ กาโมคนยองขายของห้องเสียง กา เจ้ายาว
เล ก็เต็มอัตตังไว้
ไว้พอ
ของ เขา
หนา
ซื้อมาให้พร้อม
ซื้อ มาบุญ
ให้มันใบเก่าคือลือ
ตึงบ่ถามฝัน ตึงบ่เอาตาล เห็นเจ้า ก็เป็นบาปกรรม กับตัวข้าเจ้า ตานของดีงามเจนลาม บุญกุศลจงมาช่วยกาม เอาท่านเจ้าทุกคนตานสลากนี้ปีไหนมีหนหมู่เฮาทุกคนโชคดีเนอเจ้าก่อนและนายเอ๋ย
เอาหอมเอาหอมปากหอมคอเนาะเอาเจ้ายาวแล้วนี่มันเจ็ดแปดหน้ากระดาษเลยนะวันนี้เอามาสองหน้าปีหน้าเอายาวแล้วนี่เอาเราพยายามต่อทำทำลองได้นะครับเด้อต่อทำลองได้นะครับไปเลยนะครับ
นะครับ สำหรับการแต่งกะโลงนะครับก็คือผมปอทอง ปัญญาวลินอยู่บ้านแสนต่อ เลขที่แปดหมู่สิบตำ ครับ เออ ตำบลห้วยยาบอำเภอบันทีจังหวัดลำพูน ได้เป็นผู้แต่ง ถ้าหากว่ามันบัดคบบัดถูก ภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอกราบสุมาอภัย สำหรับผมนี่ ปัญญาบนหนักความผู้บ่หลายยกภาษาไทยปสี่เตาอ่านปสี่เตาอ่าน
อาปมมือหน่อย
สวัสดีครับ
คนฟังม่วน คนเล่าเหือย้อยที่ข้างโชะโชะ ปัดดอกไม่ว่าพอให้พอดีหรอก
ก่อนที่อ่านแต่บอกปอเป็นสัง โกแต่คนฟังเมื่อยกลางเมื่อยกล
อ่าตอนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ยังพร้อมอยู่เนาะอ่าเขาก็คงรอบสองรอบสองพระแย้มเชิญนะครับ อ่าพระแย้มก็เชิญเพราะว่า ตะพุทธ ตะพุทธน่ะ อ่าท่านแสดงเสร็จแสดงก่อนทำแสดงจะแย้มกับลงสลอบ ยังอ่ะยัง
นักร้องเนี่ย
อ่ะ อ่ะตุลุงยังมาพร้อมเด้อว่าสักเพลงสองเพลงได้ก็ว่าอาจารย์
นักร้องเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
เอาสลอบบอกไปตอง
ไปเรียกนักร้องมาดิ
คน Made in Thailand เลย หาย
ล้นหนึ่งสอง ครับ สำหรับ